ทีนี้นะคะชาวไทยเชื้อสายจีนบางส่วนค่ะเขาก็จะมีการไหว้เจ้ากันล่วงหน้า
ครับ อืม
ก็คืออยู่ที่นี่ไหว้เจ้าที่นี่ก่อนที่จะกลับไปไหว้เจ้าอีกครั้งหนึ่งที่ภูมิลำเนานะคะโดยชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดสงขลาค่ะก็เดินทางนำเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสงขลาล่วงหน้าเนื่องในเทศกาลตรุษจีนหลังเข้ามาประกอบอาชีพในจังหวัดสงขลาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวแล้วก็จะกลับไปไหว้บรรพบุรุษที่ภูมิลำเนาของตนเองอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 28 มกราคมนี้ค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาถนนนางงามเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาทางศาลเจ้าก็ได้มีการตกแต่งประดับประดาโคมไฟแล้วก็ปักธงบริเวณหน้าศาลเจ้าเนื่องในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งบรรยากาศก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะในขณะเดียวกันค่ะชาวไทยเชื้อสายจีนในหลายอำเภอของจังหวัดสงขลาก็ได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว
ครับ
นำเครื่องเซ่นไหว้ประกอบด้วยหมูเป็ดไก่ผลไม้แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้พระและเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสงขลาซึ่งก็เป็นที่เคารพนับถือสืบทอดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวหลังจากที่เข้ามาประกอบอาชีพในจังหวัดสงขลาเนื่องจากว่าในวันไหว้ 28 มกราคม 2568 เนี่ยไม่สามารถเดินทางมากราบไหว้ได้
ครับ
เนื่องจากจะต้องกลับภูมิลำเนาเพื่อทำพิธีไหว้พระและบรรพบุรุษที่บ้านของตัวเอง
อืม
แล้วก็ศาลเจ้าในพื้นที่ต่างอำเภอและต่างจังหวัดจึงต้องเดินทางมากราบไหว้พระและเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาก่อนในวันนี้เนื่องจากได้ถือปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนและเตรียมตัวเดินทางกลับภูมิลำเนาในเย็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับวันไหว้ 28 มกราคม 2568 ของเทศกาลตรุษจีนนะครับ จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนนำเครื่องเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเซ่นไหว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสงขลาเนื่องในเทศกาลตรุษจีนตั้งแต่ย่ำรุ่ง ในปีนี้เนี่ยเทพเจ้าโชคลาภอย่างเทพเจ้าไฉซิงเอียะที่ชาวจีนเคารพนับถือ เพื่อให้เกิดโชคลาภความมั่งคั่งความร่ำรวย แก่ผู้บูชายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปี 2568 นี้นะครับ ช่วงเวลาฤกษ์ที่ดีที่สุดในการไหว้เทพเจ้าแห่งความโชคลาภเป็นช่วงเวลาของคืนวันก่อนวันตรุษจีน ซึ่งในปีนี้ก็คือคืนวันที่ 28 เข้าวันที่ 29 มกราคม 2568 ก็คือจะใช้เวลาในปีนี้ก็คือใช้เวลาช่วงประมาณ 5 ทุ่ม
ค่ะ
ถึงเที่ยงคืน 59 โดยปีนี้นะครับองค์ไถ่ซั่วเอี๊ยะจะเสด็จลงมาประทานพรโชคลาภความมั่งคงมั่งคั่งความร่ำรวย แก่ชาวจีนทุกคนให้มีความสุขความเจริญ มีโชคลาภเป็นสิริมงคล เนื่องในวันตรุษจีน หรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันที่ 29 มกราคมนั่นเองครับ